สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับคนน่าคุยและผมเคนโดนะครับพูดถึงธุรกิจที่ติดอันดับต้นๆเลยเนี่ยที่คนอยากจะเข้าไปทำไปลงทุนนั้นก็คือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นั่นเองแต่ถ้าคุณได้รู้จักผู้หญิงคนนี้นะครับเธอเนี่ยสามารถที่จะปิดการขายคอนโดครับเวลาสิบนาทีเนี่ยยอดกว่าสี่สิบสี่ล้านบาทไปคุยกับคุณจุ๋มจีรวรรณธีรกุลเชษฐ์นะครับสวัสดีครับคุณจุ๋มครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องแคนโด
ขออนุญาตเรียกพี่จุ๋มละกัน
ได้ค่ะยินดีเริ่มต้นก็จากผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งนะคะที่เราทำงานเก็บเงินแล้วเราพอมีเงินเนี่ยเราก็คิดจะลงทุนในเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะ
ฮะ
พี่ก็ไปซื้อคอนโดไว้นะคะแต่ผลลัพธ์ก็คือว่าเราโดนโกงเรื่องตารางเมตรค่ะเอ๊ะมันผิดที่เราผิดที่เรารู้ไม่จริง เพราะว่าพี่เนี่ยเป็นคนคิดบวกถ้าเวลาเกิดความผิดพลาดอะไรพี่จะโทษตัวเองก่อนก็ไปร้านหนังสือค่ะซื้อหนังสือที่เกี่ยวกับอสังหานะคะหลังจากนั้นไม่พอค่ะก็ซื้อคอร์สไปเรียนที่สิงคโปร์อีก
ครับ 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 อันนี้เอาเป็นแบบอย่างได้นะทุกวิกฤตเป็นโอกาสของชีวิตนะครับคุณผู้ชมถ้าพี่จุ๋มมัวแต่ฟูมฟายกับการโดนหลอกในครั้งนั้น
ค่ะ ค่ะ ไม่
แล้วก็ไม่มาซื้อหนังสือไปอ่านไม่ไปลงคอร์สพี่จุ๋มก็ไม่เป็นพี่จุ๋ม
ค่ะ พี่ไม่ใช่คนที่ร่ำรวยไม่ใช่ลูกคุณหนูมาก่อน
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยถ้าพี่มีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาทพี่ต้องรู้ว่าถ้าพี่จ่ายหนึ่งร้อยบาทออกไปแล้วเนี่ยพี่จะขาดทุนแค่สามบาทพี่รับได้เงินพี่ต้องปลอดภัยสักเก้าสิบเจ็ดบาท
อืม ครับ
พอมาเจอที่นี่โครงการเอสปัญญาคอนโดนะคะอ่าเป็นของเครือของบลูสกายกรุ๊ปที่เราถ่ายทำวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทางโครงการมากๆนะคะพี่ทำงานที่ไหนเนี่ยหนึ่งเราต้องรู้สึกว่าเราอะถูกจริตกัน
ครับ ครับ ฮะ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ จริงจังจริงใจต่อกันและทำงานเนี่ยทุกคนเนี่ยเราเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน
ฮะ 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 ครับ
เราเหมือนอยู่กับ Family ในชั่วโมงทำงานค่ะ
เออ ครับคุณผู้ชมครับถ้าจำพี่จุ๋มได้ให้สะกิดพี่จุ๋มและไปคุยกับพี่จุ๋มซะคุณจะได้อะไรจากผู้หญิงคนนี้อีกมากมายเลยเพราะว่าเธอเป็นคนน่าคุยจริงๆนะครับวันนี้ขอบคุณพี่จุ๋มนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ